แล้วก็ความสำคัญของวัฒนธรรมไปเรียบร้อยแล้วทีนี้คุณครูอยากจะรู้ว่า วัฒนธรรมเราจะสามารถอนุรักษ์ได้อย่างไรครับ เราจะสามารถอนุรักษ์วัฒนธรรมได้อย่างไรบ้างนะครับไหนใครรู้แล้วช่วยตอบคำถามคุณหน่อยครับ
ร่วมกันดูแลโบราณสถานค่ะ
อ่าโบราณสถานโบราณวัตถุใช่ไหมครับคำว่าโบราณคือสิ่งที่เกิดขึ้นมานานแล้วนะครับทั้งสถานก็คือสถานที่วัตถุคือสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสร้างขึ้น เพราะฉะนั้นครับอย่างแรกคือร่วมกันดูแลสิ่งเหล่านี้นะครับเพราะว่าเป็นวัฒนธรรมที่บรรพบุรุษของเรานั้นได้สร้างขึ้นนะครับโอเคเก่งมากครับเอาเขียนไปเลยในข้อที่หนึ่งครับ อ่าครูให้มาสามบรรทัดนะครับเราก็เขียน อ่าพอประมาณนะครับอย่างแรกเหมือนที่เพื่อนบอกครับ ร่วมกันดูแลโบราณสถานโบราณวัตถุนะครับอ่ะข้อที่สองครับอ่าดูก่อนครับข้อที่สอง
ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยค่ะ
อะไรนะครับปฏิวัติ
ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทย
อ่าถูกต้องนะครับเราต้องศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมของเรานะครับนี่เก่งมากเอาอีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่ง ใครจะตอบดีอีกหนึ่งข้อ ตอบมาเลยครับ ศึกษาแล้วศึกษาแล้วควรทำยังไงต่อครับ ข้อที่ห้าในหนังสือ เออข้อที่ห้าทำยังไงครับ
รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทยค่ะ
รักษา
อ่ารู้จักรักษา
ธรรมประเพณีไทย
นะครับ รู้แล้ว ศึกษาหาความรู้แล้วเราก็ต้องรู้จักรักษานะครับขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยด้วยอ่าเราตอบ
อ่ะ ผมเดินเขียนหรือยังคะ ผมเดินอ่ะผมเป็นประธานแล้วก็เดินเป็นกริยาไม่ต้องมีกรรมนะคะก็สามารถเข้าใจความหมาย อ่ะต่อไปใครอีกอ่ะพี่นอน พี่นอนพี่พออีพีไม่เอกพี่อ่ะพี่เป็นประธานนอนเป็นกริยาอ่ะไม่ต้องมีกรรมแต่ประโยคมันสามารถเข้าใจความหมายได้นะคะอ่ะเขาเรียกว่า อกรรมกิยา ก็คือเป็นคำกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมารองรับ อ่าโอเคนะคะอ่าผ่านนะ อ่ามาดูชนิดที่สองของคำกริยา ชนิดที่สองนะคะอ่าสกรรมกริยาอ่านักเรียนเขียนต่อเลยค่ะสกรรมกริยาสกรรมกริยาคือ
ของชมพู่นะคะ ชมพู่ข้อนี้ ข้อนี้นะ ข้อนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบสองนะคะคุณครูให้หาค่าประมาณของจำนวนเต็มสิบนะคะของเจ็ดร้อยห้าสิบสองนะคะคุณครูลบข้ออื่นออกก่อน เดี๋ยวมันลบ อ่ะ ขีดเลขอะไรเอ่ย อ่าถูกต้องค่ะได้เจ็ดร้อยห้าสิบถูกต้องเก่งมากค่ะอ่าต่อไปคนสุดท้ายเหลือคนสุดท้ายเลย เอาเว โดม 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 โดมข้อนี้ ข้อนี้ ข้อนี้ ข้อที่ห้า อ่ะ ค่าประมาณจำนวนเต็มสิบของหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบห้า จำนวนเต็มสิบขีดที่หลักไหน ค่ะ อ่ะ ตั้งแต่ห้าไปไหม